เอาคำปอห่อใส่กระเป๋า มาสู่มาสากมายาวพอได้เอาเป็นภูมิคุ้มภัย อยู่
เป็นจั่งใดพี่น้อง ผมฟังผมขนลุกเลยพี่น้องเอ้ย เพลงใหม่ของ นิดเดียวครับ เพราะว่าเพิ่น ม่วนครับพี่น้องขนลุกเลยพี่น้องเอ้ย แฟนคลับน้องมานะเพชรบ้านแพงก็ ผมว่า หนึ่งวันหนึ่งล้านวิวขึ้นล่ะครับพี่น้อง ขนลุกเลยพี่น้องผม ได้ยิน เป็นเฮ็ดนิดเดียวนะครับเนาะเฮ็ดให้ได้เบิ่งนิดหนึ่ง ม่วนครับม่วน เพลงใหม่ของน้องมานะเพชรบ้านแพงพี่น้อง พ่อโจ ฟัง ครั้งแรกบอสโจน้ำตาไหลเลยครับบอสโจไห้เลยพี่น้อง ท่อนฮุกนิดเดียวครับมันบ่ บ่ได้ เบิ่ง เต็มท่อนเนาะครับเนาะ แต่ว่ายอมรับว่าม่วนอีหลีครับม่วนม่วน สุดยอดอีหลีเสียงน้องแหมครับพี่น้อง ช่วยกันดันเด้อพี่น้องเอ้ยช่วยกันดันให้ หนึ่งวันหนึ่งล้านวิวขึ้นเด้อพี่น้องแต่ว่าผมว่าถึงอีหลีครับเพราะว่าเพลงน้องม่วนอีหลีพี่น้อง แค่ท่อนฮุกสั้นๆก็รู้ความหมายแล้วครับว่าม่วนอีหลีครับ เนื้อหาก็ดีดีพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ของน้องมานะนี่เตรียม กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ยผมว่าม่วนอีหลีครับ เบิ่งท่อนฮุกสั้นๆนะครับนะเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งสั้นๆเนื้อหาดีครับเพลงเนื้อหาดีเข้ากับชีวิตน้องเลยล่ะพี่น้องเข้ากับชีวิตของน้องมานะ จากเทือกเขาภูพานมาล่ะพี่น้อง ม่วนครับม่วนบอกตรงว่าคำเดียวว่าม่วนครับ โอ้ เอฟ ซี ได้ ฟังคือสิ นี่เนาะครับเนาะ น้องกลับมาจากทัวร์ กรุงเทพรอบนี้ล่ะครับเราจะได้ฟังเพลงแบบเต็มๆผลงานของน้องมานะเพชรบ้านแพงครับ สำหรับผมฟังท่อนฮุกสั้นๆโอ้ม่วนอีหลีครับเสียงน้องม่วนอีหลี ผมฟังจนว่าผมผมขนลุกเลยพี่น้อง น้ำเสียงม่วนม่วนครับ การที่ผมฟังเพลงประโยคสั้นๆส่ำนี้ทำให้ผมขนลุกนี่แสดงว่าผล ผลผลงานเพลงนั้นนี่ หนึ่งล้านวิวขึ้นแล้วพี่น้อง คือผมฟังเพลงของอั่น น้องอุ๋งอิ๋งเพลงแรกผมก็ขนคิงลุกเลยครับพี่น้อง การที่ขนคิงลุกนี่บ่งบอกถึงว่า เพลงมันม่วน เพลงมันสิดังไหมพี่น้อง นี่ก็คือกันครับ ผมฟังท่อน เพลงใหม่ของน้องมานะท่อนแค่สั้นๆนี่ผมขนคิงลุกเลยพี่น้อง ม่วนอีหลีครับม่วนม่วน โอ้โห เสียงดีบักหลาน้อย เอฟ ซี เตรียมเฮล่ะครับผมว่า หนึ่งล้านวิว ภายในมื้อหนึ่งล่ะครับ ถ้าเบิ่งเด้อครับมันสิผมว่าคำเว้าของผมนี่มัน มันใช่เลยล่ะครับพี่น้องเอ้ยเสียงน้องม่วนอีหลีครับ ผมฟังฟังแล้วขนลุกเลยพี่น้อง เฮาถ้ารอเบิ่งผลงานเต็มๆของน้องล่ะครับน้องมานะเพชรบ้านแพงแต่ว่า ยอมรับว่าม่วนอีหลีพี่น้องเอ้ยแค่ท่อนสั้นๆ แต่มันจริง กินใจไหมพี่น้องมัน มันม่วนอีหลีพี่น้อง น้องกลับมาทัวร์จาก กรุงเทพรอบนี้คือว่าล่ะครับเฮาสิได้ฟังเต็มๆแล้วครับบัดนี้ โอ้ยอมรับว่าม่วนพี่น้องเอ้ยม่วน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 